สวัสดีค่ะ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่บ้านม่วงคำค่ะตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมค่ะ ที่นี่นะคะ อย่างที่เห็นด้านหลังของยายใหม่นะคะเขามีเกษตรอินทรีย์ค่ะ นอกจากนี้ยังจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะคะ ให้เราได้ชมกันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะที่เรามาถ่ายทำรายการเนี่ยเรียกได้ว่าโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีคณะศึกษาดูงานนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีมาศึกษาดูงานที่บ้านม่วงคำของเราด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะสำหรับการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ที่กำลังจะกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และที่บ้านม่วงคำของเราตอนนี้นะคะ ผลผลิตก็กำลังงอกเงยอย่างสวยงามนะคะ แบบที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในพื้นที่ตำบลปงแยงของเรานะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องภูมิประเทศที่สวยงามและอากาศที่เย็นเกือบทั้งปีนะครับ ดังนั้นบริบทของคนในพื้นที่นะครับจะทำการเกษตรแต่ดั้งเดิมนะครับ ม่วงคำนี้จะเป็นเกษตรอินทรีย์ใหม่นะครับที่ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วงคำนำร่องอยู่นะครับก็คือผักไฮโดรโปนิกนะครับก็มีคนมาศึกษาดูงานตลอดทั้งปีนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลปงแยงของเราก็ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ตำบลปงแยงนะครับเพื่อทำเป็นท่องเที่ยวในเชิงเกษตรนะครับ
วันนี้มาก็พร้อมผู้นำแล้วก็ท่านนายอำเภอลำลูกกาก็มาศึกษาดูงานด้วยแล้วก็ประชาชนส่วนมากจะทำการเกษตร วันนี้ก็เลยพามาดูศึกษาดูงานที่เชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องผักปลอดสารพิษ สิ่งที่เรามาเจอนะฮะก็ไม่น่าเชื่อที่ว่า อยู่ในหุบเขา แบบนี้ฮะยังทำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ แล้วก็ผักปลอดสารพิษนะฮะแล้วก็บรรยากาศก็ดี มีความประทับใจไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือบรรยากาศนะฮะเราก็ดีใจผมคิดว่า ประชาชนชาวตำบลบึงกะไหนะ คงชอบบรรยากาศที่นี่ครับ
หลังจากเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราติดตามคณะดูงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผลผลิตจากบ้านม่วงคำของเรานะคะ และนี่ก็คือพี่พิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โป่งแยงฟาร์มแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อยากจะสอบถามพี่พิมพ์สักนิดนึงค่ะว่ามีคณะศึกษาดูงานมาแบบนี้บ่อยไหมคะ
อืม ปีเนี้ยค่ะเริ่มต้นปีนี้มาเยอะเลยค่ะ ต้องขอบคุณทางทีมงานอบจแล้วก็อบตแล้วก็ส่วนภาคส่วนต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยสนับสนุนหมู่บ้านม่วงคำของเรานะคะทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีคณะเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วอย่างผลผลิตด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะที่นำมาประกอบเมนูอาหารแสนอร่อยของเราเนี่ยก็เป็นผลผลิตจากม่วงคำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยค่ะเป็นพืชผักที่ปลูกในหมู่บ้านม่วงคำของเราเลย
อืม
ม่วงคำอะค่ะเรากำลังทำเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ SDGs PGS นะคะคือเกษตรกรรมยั่งยืนทำยังไงปลูกพืชผักที่ปลอดภัยให้ตัวเราได้ทานแล้วก็
อืม คน
ให้คนที่มาเยี่ยมชมได้ทานด้วยค่ะ
ค่ะ
มีหลากหลายเลยนะคะค่ะ
เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2566 นางวิภาวรรณ วรวุฒิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วม การเรียนรู้ของประชาชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในแนวคิด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและเพิ่มทักษะอาชีพให้กับประชาชน ให้มีความรู้ความชำนาญยิ่งขึ้น ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ใครนะคะที่อยากมาที่บ้านม่วงคำนะคะตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมนะคะก็สามารถตามมากันได้นะคะสามารถมาติดต่อที่พี่พิมพ์ได้ค่ะสำหรับคณะศึกษาดูงานนะคะแล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปก็สามารถมาได้เหมือนกันค่ะมาช่วยกันซื้ออุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ